สวัสดีค่ะคเพื่อนชื่อคิมนะคะคิมเองเข้ากับสามีมา15ปีแล้วนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกัน1คนหลังจากที่คิมมีลูกแล้วนะคะปัญหาที่ตามมาของคิมก็คือช่องคลอดหัวมไม่ฟิกกระชับมีเสียงนมออกจากช่องคลอดแล้วก็มีปัญหานมเล็กแบนค่ะเวลาที่เรามีกิจกรรมกันกันกบสามีนะคะสามีคือเขาจะชอบพูดเลยว่าเธอทําไมมันไม่ฟิตมันไม่คับเหมือนเดิมทําไมมันหลวมจังและแถมยัง มีเสียงลมออกจากช่องคลอดเวลามีกิจกรรมด้วยมันทําให้เราอหมดอารมณ์กันทั้ง2ฝ่ายเลยค่ะเขมก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้มาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อยามาทานหรือแม้กระทั่งการไปหาหมอนะคะแต่มันก็ไม่หายนะคะหลังจากนั้นนะคะคิมก็เลยลองเสื้อหาใน Google ดูว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยแก้ปัญหาช่องคลอดหวมได้และก็ได้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์บาลานวนยนะคะคิมก็เลยลองสั่งมาทานดูหลังจากที่คิมทานไปได้ประมาณ1กล่องนะคะก็รู้สึกว่า หน้าอกตึงขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็ปัญหาลม <1990 S 1> ออกจกากช่องข้อที่คิมเป็นน่ะรู้สึกว่ามันหายนะคะเพราะปกตินะคะเว mm hmm. ลาที่ค ah ิมก้มหรือเวลาที่คิมยกขานะ้คะมันจะมีเหมือนลมออกจากช่องข้อซึ่งตรงนั้นคิมรู้สึกได้นะคะและหลังจากที่คิมทานไปหมดกล่องแรกนะคะคิมสังเกตตัวเองได้เลยว่าปัญหาลมออกจากช่องข้อคือมันหายไปค่ะและหลังจากนั้นนะคะคิมก็เลยทานต่อเนื่องไปพอหมดกล่องที่2นะคะคิมก็ลองถามสามีดูว่า เธอเวลาเรามีกิจกรรมเธอรู้สึกยังไงมันดีขึ้นไหมสามีก็บอกว่าเออรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะมันฟิตมันคับกระชับขึ้นเหมือนตอนที่เธอยังไม่มีลูกเลยอตอนนั้นก็คือดีใจมากค่ะและตอนนี้นะคะคิมก็ทานไปกล่องที่สามกำลังเริ่มทานนะคะนี่ค่ะหมดไปสองกล่องแล้วนะข้างในนะคะก็จะเป็นลักษณะ แคปซูลแบบนี้นะคะวิธีทานนะคะก็ง่ายมากๆเพียงทานวันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะและที่สำคัญนะคะทานแล้วไม่ต้องัวอ้วนนะคะเพราะว่าส่วนผสมของบาลาน c e ไวท์เขาทำจากสมุนไพรทั้งหมดนะคะแล้วก็มียอยอรับรองปลอดภัยได้มาตรฐาน100%เซค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเหมือนคิมไม่ว่าจะเป็นช่องคลอหลวงไม่ฟิกะชับ มีเสียงลมออกจากช่งองคลอดหรือแม้กระทั่งปัญหาตกขาวมีกลิ่นเหม็นคาวนะคะคิมแนะนำเลยนะคะบาล้านไวตัวเนี้ยช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆและก็เห็นผลได้ดีเยี่ยมค่ะไปหาซื้อมาทานกันนะคะ